เฮียแล้วเฮียแล้วแบบนี้เฮียแล้วแต่ไม่แดกนะโอ้ยเฮียเลย
นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วน้ำเช้าทำงานแล้วน้ำเช้าทำงานแล้ว
คนนี่
<laughs> โอ้น่าจะมี6 โล 6-7 โลตัวนี้สุดยอดเลย เออเต้ยน้ำเช้าบอกแล้วว่ามันต้องมีใครมาโดนสักวันหนึ่ง ฮะ มันต้องมีใครมาโดนเชื้อแน่นๆแบบนี้มันต้องมีใครมาโดนสักวัน เป็นไงล่ะโอ้โหไม่อินทรีตัวเบลอเลยเว้ย โอ้อินทรีโดดอินทรี อินทรีตัวกลมๆ ไปซะแล้ว
มีไซส์50อ่ะ
ไซส์50ไซส์100เอาโชคเอาอีกแล้วตัวที่5แล้วเนี่ย ไล่กันบูบี้กันมาแล้วโอ้โหไซส์สวยด้วย ได้สวยได้สวยกดคันหน่อยนะจุ่มคันหน่อยไม่ต้องไปทางนู้นลากมาลากมานี่ลากมานี่ไม่เป็นไรจุ่มคันลงไปไม่ต้องไปครับ เรือผมเล็ก <laughs> ไม่ต้องไป ไปบ่อยวิ่งไปครับไม่เป็นไรกินแน่นกินแน่นครับกินแน่น กินแน่นกินแน่น โอ้โห ใส่น้ำตาลเยอะไปหน่อยไหมนะ มันหวานนะ <laughs> ฮะ
ไอ้เบรกนี้ผมเต้นตั้งแต่มาเลยหัวทีแล้ว
อ๋อมันตัวใหญ่นะมันไม่ใช่ว่ามันหวาน <laughs> ผมนึกว่าใส่น้ำตาลเยอะ
ถ่ายคลิปไว้ไหม
ถ่ายสิ ไซส์นี้เจ็บปวดเลย อุ้ย8เลยเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
ถ้า4ตัวได้อยู่ <laughs> สองตัวนี้รวมกันน่าเกือบ8อะ
ถึงดินเลยพี่ตรงนี้
มัน
ไม่ถึงครับไม่ถึงกลางน้ำ
กินกลางๆนะครับลงเร็ว สวยสวยตัวนี้ โอ้มีไซส์4ไซส์4ครับตัวนี้โอ้วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งอิจฉาทำไมตัวเองเอาขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้ยไม่เป็นไรจะหมดแล้วเราไม่ต้องรีบครับ เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบโอ้ยยกมายกมา ระวังสะบัดนะ ยกขึ้นระวังนะครับโอเคระวังสะบัดระวังสะบัด
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยอะไรเนี่ยกดไปคนเดียว5ตัวแล้ว
อย่าประมาทครับอย่าประมาท
มาแล้วตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
กินหมึกจริงๆด้วย
ตัวที่สามพี่
ตัวที่3ครับหลังจากที่ขาดไปหลายตัว
อ๋อเอาเลยพี่
หลังจากที่ขาดไปหลายตัวเอาเห็นไหมครับ
เราต้องศรัทธาเหยื่อบางปาน
มันต้องซ้ำครับ
ระวังนะลองสะบัดนะโอเคมาแล้วตกลงมันกินหมึกครับ
กินหมึกจริงๆ
ติดปลายสะต้องติดปลายนวมด้วย
นี่เป็นสีข้าง
อินซีครับตัวนี้มีไซส์เลย
ไม่บกก้า
อ๋อติดข้างเหรอ โอ้ยถึงโลไหมอ่ะนับบอกตัวนี้
5 ขีดเลย
เจี๊ย ผมให้9 ขีดครึ่งเอา
เหยื่อว่างวิ่งขนาด
9 ขีดครึ่งเอาตัวนี้ไม่ใช่แล้วคันคู่แบบนี้ไม่ใช่9 ขีดครึ่งแล้ว
ไม่บกข้าง
ฮะ
เห็นอยู่นี่บกข้าง
โอ้
อย่าถ่ายไอก็
เฮ้ยไม่ได้ตัวนี้ต้องถ่ายประจาน
โปรโมทเหยื่อก็ได้เหยื่อโปรโมท
เหยียดแม่มเก่งยี่หมายพวกก้างนะ
ต้านน้ำมันนะ เอาข้างครับอุ้ยหย่อนเลยครับหย่อนเลยหย่อนเลย
เหมือนติดเบนเลย
หย่อนเลยตีไปตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยที่3 นาฬิกาเนี่ย มันมีเชื้ออยู่ครับมันไม่กัดมันไม่ดุ
ทำในการเนาะ
เนี่ย ตีไปเนี่ยท้ายน้าโชคก็ตีไปท้ายเรือเลย
เล่นนานยัง
ไม่เล็กอะครับไม่เล็กครับตัวนี้ไม่เล็กครับ
ตื่นเล็กก็ขึ้นนานแล้ว
ตัวนี้ไม่เล็ก
4 โล 4-5 ไหม
ก็ ขาดอีก2 โล ไม่ใช่ขาดอีก2 ขีดจะครบโล
โอ้ไม่ใช่เลย
8 โลได้ตัวนี้
เออนั่นแหละ
โซฟี่เหรอ
ไม่ทันพี่แล้ว
นะตัวเช้าเมื่อเช้าน่าจะโทฟี่แล้ว
มัน
แต่ตัวที่ว่ากัดสลิงขาดตัวนั้นใหญ่
เฮ้ย
น่า
อย่าหยุดใหญ่เสมอ
เออแล้วมากัดสลิงขาดคิดดูเอ้าวัด สวนมาสวน ตีไปที่5 นาฬิกาครับตีไปที่5 นาฬิกา ย้ำเข้าไปตรงนั้นเลยครับย้ำเข้าไปตรงนั้นเลย พี่เกียรติต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าน้องเขาจะมาแล้วครับ
จริงนะพี่
ต้องเข้ามาแล้วครับตอนนี้ตั้งแต่เช้า
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับใครจะขึ้นก่อน
หลังจากที่ลากมาหลายชั่วโมง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้เจ็บปวดอีกแล้วใช้เจ็บปวดอีกแล้วโอ้ยโอ้ยใช้เจ็บปวดใช้เจ็บปวด
มือปิดเบรกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ก็ไม่ขึ้นนักดีเนี่ยเห็นบอกว่าเล็ก
เออ
เล็กยังไงมันไม่เล็กตัวเนี้ย
อะไรอะฉลามเหรอพี่
เอ้ยตัวนี้ไม่เล็กครับตัวนี้ไม่เล็กเลย
ตีข้างกันนะน้อง
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเล่นเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
สวน
ครับไม่ต้องรีบ <laughs> เดี๋ยวมันจะมาพันกันตรงนี้ตัวนี้
เออ
มันมาแล้วพี่
ใช้ได้เลย ฮะ
มันวิ่งตามมาเลยเนี่ยอ๋อ
โอ้วิ่งตามมาเหรอมันวิ่งออกไปแล้วตกใจ
ตัวนั้นไม่ขึ้นดิเหรอ
ตัวนี้ไม่ขึ้นนี่
จุงไปเออน่ะ
จูงมาทางนู้นก่อนอย่าจูงมานี่
จุงไปหลังจุงไปหลังไป
ตัวนี้มีไซส์เลย
ติดกันก่อนดิติดกันก่อนดิ
ผมรอขึ้น เรือนะครับ
ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ครับ
โอ้ใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ๆ6
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
โลมี
เดี๋ยวพอตัวนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตัวไหนขึ้นก่อนมะ เฮ้ย
ตัวไหนขึ้นก่อนก็
ไม่ตัวนี้ขึ้นก่อนตัวนี้ขึ้นก่อน
เอาไปเลยพี่
ตัวนี้ขึ้นก่อน
ตัวนั้นขึ้นก่อนนะ
ตัวนี้
นะตัวนี้มัน
โอ้ยเต็มปากเต็มคำ
เนี่ยขึ้นที่ไหนเรา
อะไรแล้วทีนี้
ขึ้นที่ไหนเรา
จุงไปหลัง
ดูไป มองผมมองไม่เห็นมันสะท้อนน้ำ
ใส่แว่นใส่แว่นนะครับ
ไม่รู้พี่
สะท้อนน้ำสะท้อนน้ำ
โอ้ตัวนั้นใหญ่เว้ย
โอ้ย
ใหญ่กว่าผมเรานะ
ไม่มันโทรพี่ชัดๆ
ใหญ่กว่าผมเรานะ
ตัวนี้ใหญ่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 
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
พี่บ๊อบระวังปากตาพี่
ครับครับแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่อันนี้ก่อน ครับ ถ้าหวานได้สักหน่อยจะดีนะเดี๋ยวมันวิ่งอีกทีนึง
เฮ้ยพี่อีกอย่าทิ้งไว้
เฮ้ย
ใหญ่กว่าโอ้ใหญ่กว่า
อย่ามาทำนั่นดิเดี๋ยวเพื่อนเขาจะนำอยู่แล้ว
เป็นการตัดคู่แข่ง
มีการแบบขัดขากันด้วยอ่ะ
มีการมาววนกลางนี้นะ
ว้า ไม่ธรรมดา
วันนี้แชมป์ชนแชมป์
นี่ชุดนี้กี่จ๋าไปเลย
แชมป์ชนแชมป์
โอ้โห
สามแล้วครับสามแล้ว
โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่จริง
สวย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 
ใหญ่โอ้ย
นู่นน่ะตีไปดิ
ตีเลยพี่ตีเลย
ปลาโออ่ะกูไม่ตี
เอาพี่
ยังไม่มาโอ้ระวังระวังครับระวังระวัง ตัวนี้10 โลได้ครับ
มาช้าครับผม
มาช้าแต่ก็มานะ
ติดข้างเหรอ
ติดข้าง
อุ้ย
ติดข้างใหญ่
ติดข้างด้วยและใหญ่ด้วย
มันติดข้างอะพี่
ไม่ผมว่าโดนบ้องหูวันนี้
มันบ้องหูไง
ครับติดบ้องหูเลยว่าทำไมวิ่งไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่รู้เรื่องเลยมานี่
ลูกฟังเลยนะพี่
ติดบ้องหูนี่เองยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เดี๋ยวให้มันขึ้น
ครับยังไม่ได้
ดีเอาตัวเล็กขึ้นก่อน
ดีอะตัวเล็กไม่งั้นไอ้ตัวเล็กงวน
ตัวนี้ใหญ่พี่ใหญ่ใหญ่
ไอ้ตัวเล็กงวนเพื่อนหมดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
6 กิโลติด
หวานได้หวานได้หวาน เพราะว่า
ใหญ่จัด
ถ้าใส่น้ำเชื่อมได้ใส่น้ำเชื่อมได้ใส่เลย ใส่น้ำเชื่อมได้ใส่เลยโอ้ยโอ้ยเอายกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยยกหัวเลยหัวเลยยกหน่อยยกหน่อยหัวเลย
โปรโมทเยอะ
ไอ้ไล่พวกหัวเรือก่อนไล่พวกหัวเรือก่อน
โอ้ยไม่มีค่าเลยนะต้องตัดหางเลย
เอ้ยตัวนี้ต้องตัดหางไปแล้วโอ้โหได้ไข่วันนี้ตัวนี้โอ้ยสุดยอดขอบคุณมากสำหรับการมาแจมกันวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
แล้วกดไลค์กดไลค์
แล้วก็ Man of the Match วันนี้เลือกปลาเลยครับ ครับ
มันมีสองตัวเท่ากันครับไปครับใกล้ๆกัน
เอาปลาดอก็ได้นะเพื่อนไม่เคือง
จับครับ
เลือกเลยครับหนึ่งตัว
ไปเลือกเลยตั้งแต่เดี๋ยวให้ก็
ครับเดี๋ยวให้ รองแชมป์มอบไป
นู้นไงส่งตัวนู้นเลยไม่ต้องตัวนู้น
นี่
เจ๊มองมาแล้วใครเอา
ไม่ดิ
ไม่ผมไม่เข้าโส ผมมึง20
อะไรครับ เอาตัวนี้ก็ได้นะเพื่อนไม่เคืองเนี่ยปลาสากตัวเนี้ย เนี่ย of the match
ไอ้นี่ตัวที่ได้มาดาวนี้ได้ของจริงใส่ผม
ได้กันเลย
ตัวนี้สดกว่า
ชักไปเลยครับชักไปเลยหนึ่งตัว เอาออกไปเลยครับเอาออกไปเลยตัวนั้นใหญ่ตัวขวามือ
ขวามือของผมได้เลย แต่ว่าแสดงผมได้โทฟี่เลยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
เอาตัวไหนใหญ่กว่าเอาให้
เท่ากันครับเท่ากัน
เท่ากันเลย
ครับเลือกเลย
แต่ตัว
โอเคตัวนั้นนะครับมาเลือกมาตัวนี้มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
เอา
ระวังโดดน้ำ
ลองแชมป์ลองแชมป์ ผมต้องเอาหัวไปนี่แหละ
โอเค สำหรับวันนี้ Man of the Match ก็คือ
ครับ
น้องโอมครับโอ้โห สูสีตูตีกัน
ผมลองแชมป์ลองแชมป์มาลอง
ไปที่7ตัว ใช่ไหมครับ7 ตัว6ตัว3คนใช่ไหม
โอเค ไม่
อ๋อครับ
ผมลองแชมป์
ครับก็น้องโอมได้ไปนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ
ครับเดี๋ยวเลยครับเลย